บางคนเนี่ยบอกว่าไปกู้ยืมเงินนะครับ นำโฉนดที่ดินมูลค่าราคาห้าล้านสิบล้านนะครับไปกู้เงินเขาแค่ห้าแสนบาท เขาก็ตกลงให้กู้แต่เวลาไปทำนิติกรรมเนี่ยนะครับแทนที่เขาจะทำนิติกรรมเป็นกรณีว่าสัญญาเงินกู้เนี่ยเป็นสัญญาหลักคือเป็นสัญญาประธาน แต่สัญญาอุปกรณ์ก็คือไปทำนิติกรรมเป็นขายฝาก ก็มีนะครับบางคนก็ให้จดทะเบียนโอนไปชื่อของบริษัทไปเลยแล้วก็มีเงื่อนไขว่าให้ซื้อคืน สิ่งพวกนี้คือเป็นกรณีใช้กลยุทธ์และวิธีที่นายทุนเงินกู้หรือบริษัทที่ปล่อยกู้เนี่ยเอาเปรียบประชาชน นะบางคนก็ ทำนิติกรรมขายฝากเลยนะครับไปยืมเงินห้าแสนก็ให้โอนที่ดินไปให้ก็คือเป็นกรณีรับซื้อฝากขายฝากแต่จริงเจตนาของคนที่ไปกู้เงินเนี่ยคือยืมเงิน ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ก็ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศในกรณีปัญหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทย ในปัญหาความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในกรณีปัญหาเกี่ยวอะไรครับ การกู้ยืมเงินการนำเงินไปลงทุนแล้วกรณีการไป ทำนิติกรรมต่างๆมันเกิดปัญหาครับวันนี้ผมก็เป็นนักการเมืองและก็เป็นนักกฎหมายก็ธรรมดาครับเมื่อมีเปิด Facebook ให้การบริการให้คำปรึกษาพี่น้องประชาชนก็มีพี่น้องประชาชนเข้ามาปรึกษามากมาย ทั้งโทรศัพท์มาทั้งส่งข้อความมาเดี๋ยวมาพูดกันทีเดียวเลยครับว่าวันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมันมีมาอย่างไรเราจะแก้อย่างไร การขายฝากแน่นอนครับคือเรามีพระราชบัญญัติคุ้มครองนะครับการขายฝากและการทำนิติกรรมขายฝากออกมาแล้วในกรณีคุ้มครองประชาชน และก็ยังมีนายทุนเงินกู้หัวเสหัวใสนะครับพยายามที่จะใช้เทคนิคทางกฎหมายนี่เอาเปรียบผู้บริโภค คือนิติกรรมสัญญาขายฝากหรือนิติกรรมสัญญากู้ยืมพวกนี้มันเป็นเรื่องของอะไรครับเป็นกรณีอยู่ภายใต้การควบคุมกำกับดูแลของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค คือผู้ให้บริการนั้นก็หมายความว่านะครับผู้ที่ปล่อยเงินกู้หรือบริษัทที่ให้กู้ยืมเงินนั้นเป็นผู้ให้บริการ สำหรับพี่น้องประชาชนก็คือผู้บริโภคก็ไปยืมเงินนะครับทุกวันนี้มันมีบริษัทต่างๆเกิดขึ้นมากมายบริษัทที่ มาโฆษณาเงินติดหลอกติดล้ออะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ให้พี่น้องประชาชนนำสัญญาไปเออนำเอกสาร ที่โฉนดที่ดินไปรถบ้านไปไปทำอะไรครับกู้ยืมเงิน นะครับไปกู้ยืมเงินหลักๆเนี่ยพี่น้องประชาชนเดือดร้อนปัญหาทางการเงินเนี่ยสิ่งแรกที่คิดถึงนั่นคือหาแหล่งเงินกู้ถูกไหมฮะ อย่างกรณีค้าขาย นะพอดีประสบปัญหา ขาดสภาพคล่องทางการเงินก็ต้องไปหาแหล่งกู้เงินกู้หนึ่งในระบบนอกระบบ ในระบบก็หมายความว่าคุณไปยื่นต่อสถาบันการเงินก็ได้แก่ธนาคารนะบริษัทลีสซิ่งพวกนี้ คือเปิดบริษัทก็ถือว่าในระบบนะครับส่วนนอกระบบก็ไปกู้ยืมเงินนะนายทุนเงินกู้นะคนที่ไม่จดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการนี่ก็มีนั่นคือลิงนั่นคือสิ่งที่พี่น้องประชาชนประสบปัญหาบางคนเนี่ยบอกว่าไปกู้ยืมเงินนะครับ นำโฉนดที่ดินมูลค่าราคาห้าล้านสิบล้านนะครับไปกู้เงินเขาแค่ห้าแสนบาท เขาก็ตกลงให้กู้แต่เวลาไปทำนิติกรรมเนี่ยนะครับแทนที่เขาจะทำนิติกรรมเป็นกรณีว่าสัญญาเงินกู้เนี่ยเป็นสัญญาหลักคือเป็นสัญญาประธาน แต่สัญญาอุปกรณ์ก็คือไปทำนิติกรรมเป็นขายฝาก ก็มีนะครับบางคนก็ให้จดทะเบียนโอนไปชื่อของบริษัทไปเลยแล้วก็มีเงื่อนไขว่าให้ซื้อคืน สิ่งพวกนี้คือเป็นกรณีใช้กลยุทธ์และวิธีที่นายทุนเงินกู้หรือบริษัทที่ปล่อยกู้เนี่ยเอาเปรียบประชาชน นะบางคนก็ ทำนิติกรรมขายฝากเลยนะครับไปยืมเงินห้าแสนก็ให้โอนที่ดินไปให้ก็คือเป็นกรณีรับซื้อฝากขายฝากแต่จริงเจตนาของคนที่ไปกู้เงินเนี่ยคือยืมเงิน นะฮะแต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะขายฝาก แล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่เป็นไรหรอกเราทำสัญญาเงินกู้ไว้อีกฉบับหนึ่งโดยเอาสัญญานิติกรรมขายฝากเป็นค้ำเป็นหลักประกันก็ใช้เทคนิคมากมายเกิดขึ้น เรื่องนี้ก็มีประชาชนโทรมาสอบถามผมว่าแล้วมันจะบังคับแบบไหนอย่างไร คือมันไปอยู่ในหมวดเรื่องของนิติกรรมอำพรางครับ คือการตกลงเป็นคู่สัญญาหรือทำนิติกรรมกันนั้นต้องดูจุดเริ่มต้นว่า คู่สัญญาประสงค์จะผูกพันหรือมีนิติสัมพันธ์กันในสัญญาอะไร ถ้าประสงค์กู้ยืมเงินมันก็เป็นเรื่องของกู้ยืมเงิน นะครับแม้จะไปทำสัญญาขายฝากไปทำสัญญา โอนที่ดินให้กับคนให้กู้ พวกนี้มันก็เป็นนิติกรรมอำพรางที่ทำอำพรางขึ้นเจตนาที่แท้จริงก็คือสัญญากู้ยืมเงิน แล้วเวลาบังคับล่ะ ส่วนมากคนที่เป็นเจ้าของเงินก็จะบังคับตามสัญญาที่อำพราง แต่ไม่บอกว่าสัญญาแท้จริงคือกู้ยืมเงินนั่นน่ะ คือการกู้ยืมเงิน สมบูรณ์ตอนไหนครับ สมบูรณ์ณวันที่ผู้กู้นะฮะขอกู้และผู้ให้กู้ตกลงให้กู้ และมีการส่งมอบเงินกู้ให้กับผู้กู้ นั้นนิติกรรมสัญญาสมบูรณ์เลยครับ เกิดขึ้นทันทีเลย นะฮะส่งมอบเงินกู้ให้คือสมบูรณ์เลย ส่วนการ หลักฐานเป็นหนังสือฟ้องร้องได้ เห็นไหมฮะ นี่ก็เป็นกรณีที่หลายคนไม่เข้าใจ หลักๆวันนี้พี่น้องประชาชนที่รักครับผมจำเป็นต้องมาพูดว่าหนึ่งเราไปทำอะไรก็ตามให้เราดูให้ดีครับ ก่อนที่เราจะทำนิติสัมพันธ์หรือทำอะไรกับคนที่ เอ่อ เป็นคู่สัญญากับเราเราต้องดูเจตนาที่แท้จริงของเรานั้นคืออะไร เราประสงค์กู้ยืมเงินก็ทำสัญญากู้ยืมเงิน เราไม่ได้ประสงค์ไปทำนิติกรรมขายฝากที่ดิน ดังนั้นคนที่ อยากได้ เปรียบเรานั้นเขาก็จะเอา เทคนิคและวิธีการทางกฎหมายมาเอาเปรียบเรา ตอนนี้มันไม่ได้มีเฉพาะ บุคคลธรรมดามันมีนิติบุคคลบริษัทต่างๆห้างร้านต่างๆนะครับ มาเอาเปรียบน้องประชาชนมากมาย ดังนั้นเรามีเทคโนโลยีเราก็ต้องอัดเสียงไว้ด้วย นะครับก่อนไปกู้เนี่ย บันทึกเสียงไว้เลย คือหลักๆพี่น้องประชาชนมีเจตนาที่ดีผมรู้ครับ พี่น้องประชาชนที่เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกรเนี่ยคือไม่มีเจตนาที่จะไปฉ้อโกงหรือใช้เทคนิคเอาเปรียบใครหรอกครับ เพียงแค่ว่าต้องการเงินทุนมา ดำเนินธุรกิจต่อยอดธุรกิจหรือว่า มาบรรเทา สภาพคล่องที่ไม่คล่องใช่ไหมฮะแต่คนที่เป็นผู้ให้บริการเนี่ยส่วนมากใช้เทคนิคนะครับ ในวันนี้ก็โทรมาหาผม บอกว่าไปยืมเงินเขาห้าแสนบาท นะที่นาเก้าไร่ มูลค่าเป็นล้านๆนะก็เขาให้ยืม เขาให้ทำสัญญากู้ยืมไว้หนึ่งฉบับ และยังไม่พอนะครับ ก็เอาที่ดินเนี่ยไปทำนิติกรรมขายฝากที่สำนักงานที่ดิน นะหลังจากนั้นก็ส่งดอกเบี้ยไป คือการขายฝากที่ดินนั้นในกรณีที่ผู้รับซื้อฝากนะครับ รับซื้อฝากที่ดินไว้ก่อนที่จะครบกำหนดก็ต้องแจ้งฮะ แจ้งให้ผู้ขายฝากนี้ทราบให้มาไถ่ถอนภายในกำหนด นะเขาก็จะบอกกันกฎหมายบอกนะคุ้มครองอย่างนั้นนะครับ ถ้าคุณไม่แจ้งเนี่ยละเลยไม่แจ้งบอก ผู้ขายฝาก ในกฎหมายก็บอกชัดเจนว่าให้ขยายระยะเวลาออกไปอีกหกเดือนนับแต่วันครบสัญญา ที่ต้องไถ่ถอนคืน นะฮะ แต่เรื่องดังกล่าวนั้นมันเป็นกรณีซับซ้อนคือไม่ใช่เป็นการขายฝากธรรมดาเป็นกรณีที่ไปกู้ยืมเงิน นะผู้กู้ก็คือบริษัทให้กู้ ผู้กู้ก็คือ ชาวบ้านไปกู้เงิน แต่บริษัทใช้เทคนิคคือให้ชาวบ้านไปทำนิติกรรมสัญญา ขายฝากไว้หรืออ้างว่าเอานิติกรรมสัญญาขายฝากนี้เป็นหลักประกัน ซึ่งมันเป็นกรณีที่ฉ้อฉลนะนะครับเป็นกรณีที่ทำนิติกรรมไม่โปร่งใสไม่ตรงไปตรงมา ถ้าคุณต้องการแค่ดอกเบี้ยเขาเนี่ย ก็ง่ายๆคุณก็ทำสัญญา กู้ยืมกันส่วนถ้าคุณไม่ประสงค์ที่จะเอาทรัพย์เขาก็ง่ายนิดเดียวครับก็ให้เขาไปจดทะเบียนจำนอง นะฮะซึ่งเป็นสัญญาอุปกรณ์เนี่ยว่าจำนองที่ดินแปลงนี้เป็นหลักประกันในการกู้ยืมเงินกันก็ได้ แต่ดันไปใช้วิธีการอะไรครับ ขายฝาก เอานิติกรรมขายฝากนะทำให้กรรมสิทธิ์เนี่ยในที่ดินเนี่ยโอนไปยังผู้รับซื้อฝากก็คือผู้ให้กู้ มันก็เป็นนิติกรรมอำพราง คุณก็ต้องไปยึดตามนิติกรรม ตั้งแต่ที่จะเลิกแรกเริ่มนิติกรรมก็คือการกู้ยืมเงินกัน อันนี้ก็ต้องไปฟ้องร้องต่อศาล ทางกรณีที่ บริษัทใช้เทคนิคอย่างนี้มันก็เป็นกรณีทำไม่ชอบ ต้องดูนะครับ หนึ่งกรณีการกู้ยืมเงินกันเนี่ยเป็นกรณีอยู่ภายใต้ การกำกับดูแลของผู้บริโภค ถ้าหากมีการฟ้องร้องกันก็ต้องเป็นคดีผู้บริโภค นะฮะ และมาตราสิบสองเนี่ยในวิธีพิจารณาความ ในคดีผู้บริโภคก็บอกชัดเจนว่าในการประกอบกิจการต่างๆเนี่ยนะครับผู้ประกอบกิจการจะต้องกระทำโดยสุจริต และเป็นธรรมต่อผู้บริโภคนะฮะ ไปดูนะฮะ หลักๆวันนี้พี่น้องประชาชนครับการฟ้องร้องคดีผู้บริโภคนั้นมันทำได้โดยง่าย หนึ่ง จะฟ้องด้วยวาจาก็ได้หรือฟ้องเป็นหนังสือก็ได้ ถ้าเป็นกรณีที่พี่น้องประชาชนเนี่ยไปใช้บริการ ผู้ที่เปิดให้การบริการให้กู้ยืมเงินเราเนี่ยในฐานะผู้กู้และผู้บริโภคเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในข่าย ในการกำกับดูแล ก็คือมีสิทธิ์ฟ้องร้องผู้ให้บริโภคได้ นะฮะเราเป็นผู้กู้นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในคดีผู้บริโภค คุณไปฟ้องคดีผู้บริโภคเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าผู้กู้ซึ่งเป็นผู้บริโภคฟ้องผู้ให้บริโภคเนี่ยในกรณีเพิกถอนนิติกรรมหรือเรียกร้องค่าเสียหายอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันจะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียม เราไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมครับ จ่ายเฉพาะค่าทนาย ถ้าไม่มีทนายนะครับยากจนข้นแค้นก็ไปที่ศาลครับ ไปบอกศาลว่าวันนี้มาฟ้องคดี อ่ามาทำไมคะมาฟ้องคดีค่ะ มาฟ้องเรื่องอะไรคือถูกหลอกให้ทำนิติกรรมสัญญา ขายฝากจริงๆไปกู้ยืมเงินนี่มีสัญญากู้ยืมเงินหนึ่งฉบับ และก็ยังมีสัญญาขายฝากที่เขาให้ไปทำนิติกรรมขายฝากอ้างว่าเป็นนิติกรรมขายฝากเพื่อค้ำประกันสัญญากู้ แต่เมื่อครบกำหนดจะไปไถ่ถอนแล้ว นะไม่ให้ไถ่ถอน นะก็ทำให้เราเสียหาย ถึงแม้จะเลยระยะเวลาไถ่ถอนพี่น้องประชาชนครับ เมื่อนิติกรรมสัญญากู้ยืมเงินกันนั้นมันผูกพันแต่ต้น การมาทำนิติกรรมขายฝากอำพรางสัญญากู้นั้นน่ะ มันก็ต้องยึดหลักตามนิติกรรมสัญญากู้ยืมเงิน ถึงแม้ว่าจะเลยระยะเวลาไถ่ถอนนะครับมันก็ไม่ผูกพันกับผู้กู้ เพราะเราอยู่ในฐานะผู้กู้ ผู้ให้กู้คือเจ้าของเงินหรือบริษัท แต่คุณมาฉ้อฉลโดยการทำนิติกรรมอำพรางนิติกรรมที่แท้จริงก็คือนิติกรรมสัญญากู้ยืมเงิน ขึ้นมาหนึ่งฉบับ เพื่อเอาเปรียบประชาชน เห็นไหมมันก็เป็นข้อสัญญาไม่เป็นธรรม นะฮะดังนั้นเราก็ยึดหลักยึดถือสัญญากู้ยืมเงินเป็นสำคัญ ก็เอาเงินไปวางทรัพย์ครับ ไปวางที่สำนักงานวางทรัพย์ เสร็จแล้วก็ดำเนินการให้ทางผู้ให้กู้มารับเงินถ้าไม่มาเราก็ฟ้องขอต่อศาล ฟ้องร้อง เพื่อให้ เพิกถอนนิติกรรมขายฝาก นะและก็ ดำเนินการอีกครับ ดำเนินการ ให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งเพิกถอน เพราะว่าเป็นนิติกรรมอำพรางสัญญากู้เห็นไหมฮะนี่เราก็ไปไปฟ้องร้อง ขั้นตอนการฟ้องร้องหลายคนก็อาจจะไม่เข้าใจมันต้องจ้างทนายแหละครับแต่ถ้าหากจำเป็นจริงๆไม่มีเงินก็ไปหาศาลได้ ศาลก็จะให้ฟ้องร้องด้วยวาจาศาลก็จดบันทึก คือการดำเนินคดีผู้บริโภคนี่จริงๆแล้วมันต้องพิจารณาต่อเนื่อง และก็พิจารณาโดยรวดเร็วจะเร็วนะครับ ไม่ให้เลื่อนคดีเลยนะส่วนมากแต่อ่านดูนะครับแต่หลักๆคดีศาลก็เยอะก็เป็นกรณีที่ให้เลื่อนคดีไปไกลอ่ะพูดง่ายๆจริงๆมันต้องพิจารณาโดยรวดเร็ว นะฮะในการขอเลื่อนคดีมันต้องมีเหตุผลนะครับ ในกรณีเรา เป็น เอาหลักๆวันนี้พี่น้องประชาชนครับวันนี้ที่ผมมาพูดเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจหลักคิด ได้เข้าใจเหตุและผลในกรณีการทำนิติกรรม ถ้าหากว่าเราผูกพันนะนิติกรรมอันที่แท้จริงมันก็เป็นสมบูรณ์ก็คือถามว่านิติกรรมสมบูรณ์ ส่วนนิติกรรมที่อำพรางขึ้นมานั้นมันก็เป็นนิติกรรมที่ไม่สมบูรณ์คือเป็นกรณีที่สมยอมกันมันก็สามารถที่จะบอกล้างได้นะฮะเป็นโมฆียกรรมก็บอกล้างไปนะหลักๆวันนี้พี่น้องที่รักทุกท่านครับ การมีปัญหาคดีความเกิดขึ้นเราก็ต้องปรึกษานักกฎหมาย เราต้องเข้าใจการปรึกษานักกฎหมายก็ปรึกษาหลายๆคนสำหรับผมเนี่ย ผมปรึกษาฟรีอยู่แล้ว นะคนที่ส่งข้อความมาอะไรมามันก็คือตอบไม่ได้ทุกคนวันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้ผมจำไม่ผิดนะครับประมาณยี่สิบข้อความ และมีโทรมาปรึกษาผมประมาณเจ็ดสิบสาย ผมก็ตอบทุกคนให้คำปรึกษาไป วันนี้ก็เลยมาพูดเป็นคลิปไปเลยนะเอาไปฟังนะครับ พี่น้องประชาชนก็ต้องติดต่อทนายและให้ทนาย ไปฟ้องเพิกถอนนะกรณีที่หากไม่มีทนายฟ้องได้ไหมฟ้องได้ที่ผมบอกนั่นแหละฟ้องได้ เราก็เข้า Google นะผิดพิมพ์คำว่าวิธีพิจารณา คดีผู้บริโภค มันก็จะขึ้นมาเลยอ่านให้เข้าใจนะครับ เราก็เรียนรู้ด้วยการที่เราจะทำอะไรเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้คือตัวผมเองเนี่ยเป็นนักกฎหมายเป็นนักการเมืองนะครับวันนี้ก็อยากให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับการรับรองคุ้มครองสิทธิ์ ก็เข้าใจนะครับทุกคนนั้นต้องการที่จะ ให้ตัวเองนั้นได้รับความ คุ้มครองแต่การคุ้มครองคือมันก็ต้องมีขั้นตอนในการดำเนินการนะครับ ผมเข้าใจนะครับคนที่อยู่ขอนแก่นนะฮะจังหวัดขอนแก่นที่โทรมาหาผมวันนี้ผมให้คำแนะนำได้ถึงบอกอะไรครับ ถ้าอยากจะให้ ช่วยแนะนำช่วยเขียนไม่มีปัญหาครับผมดูแลประชาชนอยู่แล้ว คือคำฟ้องเขียนผมเขียนไม่ถึงสิบห้านาทีก็เสร็จครับ คุณก็ไปฟ้องต่อศาลได้เอง การฟ้องคดีเนี่ยคุณสามารถลงชื่อนะฮะผู้เรียบเรียง ผู้พิมพ์ผู้เขียนได้นะฮะในคดีแพ่ง คุณไม่ต้องมีทนายก็ได้นะครับเขียนคำฟ้องขึ้นมาก็ไปฟ้องต่อศาลฟ้องเองได้โจทก์ฟ้องเองได้ครับนะก็ใช้แบบฟอร์ม คดีผู้บริโภคแต่กระบวนการในการนำสืบพยานเนี่ยถ้าไม่ใช่ทนายมันก็ลำบาก ถามว่า เอ่อเป็นโจทก์ฟ้องเองได้ไหมประชาชนฟ้องเองได้นำสืบเองได้ไหมได้ไม่ต้องมีทนายก็ได้ นะครับ คือฟ้องคดีต่อศาลเองนำสืบเองได้หมดครับ นะคือปัญหาหลักคืออยู่ที่ว่าขบวนการในการดำเนินการเนี่ยมันอาจจะไม่คล่องแคล่วไม่เหมือนกับที่เราจ้างทนายความ นะครับแต่เราก็ต้องดูให้ดีการในการไปจ้างทนายความก็ความเข้าใจให้ให้ละเอียดค่าจ้างเท่าไหร่ถามทนายความว่าถ้าจะชนะชนะคดีแบบไหนแบบไหนถึงจะชนะชนะด้วยข้อเท็จจริงไหนและข้อกฎหมายไหนเนี่ยเราก็ดูนะครับ คือผมออกมาพูดเนี่ยเพื่อให้เกิดประโยชน์สาธารณะไม่ได้มีเจตนาไป ให้ร้ายหรือว่า ไปใส่ร้ายบริษัทผู้ให้กู้แต่อย่างใด พี่น้องประชาชนก็พิจารณาดูสิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์นะก็รับฟังไว้ อ่าผมก็ไม่สามารถที่ตอบ คำถามพี่น้องประชาชนในกรณีเป็นการส่วนตัวได้ทุกคำถาม ดังนั้นก็เลยทำเป็นคลิปออกมาในวันนี้ สำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่อำเภอพลนะฮะที่ส่งข้อความมาส่งเอกสารมาเดี๋ยวดูให้ครับดูให้ คือผมเป็นนักการเมืองที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่เป็นไรครับไม่มีค่าใช้จ่ายก็ดูให้ นะฮะดูให้ทำให้ฟรียังได้เพราะผมมีแบบฟอร์มพวกนี้ในการเขียนคำฟ้อง นะคำร้องเนี่ยนะคำแป๊บเดียว ก็ส่งให้พี่น้องประชาชนในปริ้นเอานะปริ้นแล้วก็ไปยื่นฟ้องต่อศาลได้เลย ส่วนทนายก็ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ต้องรักษาสิทธิ์ตรงนั้นก่อน นะแล้วถามบอกว่าเอ้ยต้องวางเงินเท่าไหร่มันเป็นคดีมีทุนทรัพย์ก็จริง แต่เราเป็นกรณีเราเป็นผู้บริโภค เราไปฟ้องคดีต่อศาลเนี่ยมันได้รับการรับรองคุ้มครองตามกฎหมาย ผู้บริโภคฟ้องผู้ให้บริโภคเนี่ย ได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียม เว้นแต่ค่าธรรมเนียมในชั้นที่สุด ถ้าเราแพ้คดีนะครับอันนี้คือในขั้นตอนการฟ้องเนี่ย เรายกเว้นหมดค่านำมงนำหมายค่าวิชาธรรมเนียมไม่ต้องออกแม้แต่บาทเดียว คือฟรีนะฮะยกเว้นก็คือฟรีนะครับ ยกเว้นในการฟ้องร้องในชั้นแรกนะฮะแล้วก็ ไปที่ศาลเลยนะเรียงเอกสาร คือหลักๆเจ้าที่ศาลส่วนมากจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือเพราะอะไรครับคือเขาอยากให้มีนักกฎหมายทำให้แต่กฎหมายเนี่ย ให้สิทธิพี่น้องประชาชนยื่นฟ้องต่อศาลได้เองได้โดยไม่มีทนายก็ได้ ฟ้องด้วยวาจาก็ได้นะไปมีหลักฐานไปหาศาล ประสงค์จะฟ้องคดีก็บอกเจ้าที่ศาลเขาจะมาจดบันทึกถ้อยคำเราเห็นไหมฮะอันนี้ไม่ค่อยคนทำกันหรอกครับส่วนมากคือผมก็มาแจ้งสิทธิพี่น้องประชาชนก็คนไม่มีเงินทำยังไงนะฮะ วันนี้จะมาหาผมได้ไงผมอยู่ศรีสะเกษ นะคุณอยู่เมืองพลค่ารถค่าลาเท่าไหร่ไม่ต้องมาทุกวันนี้มันทันสมัยนะครับวิดีโอคอลก็ได้ส่งข้อมูลทาง Messenger ทางไลน์มาให้ผมผมก็ดูให้ว่าวินิจฉัยดูให้ว่าคดีเนี่ยมันพอที่จะฟ้องร้องได้ไหมชนะคดีไหมก็จะบอกไปเลย ความเห็นเบื้องต้นเนี่ยเป็นนักกฎหมายนักทนายความต้องวินิจฉัยได้ว่าคดีนั้นมันจะชนะหรือไม่ชนะ นะถ้าพี่ว่าเราไม่ได้มีส่วนได้เสียที่จะไปทำคดีเรียกค่าจ้างเท่านั้นเท่านี้แต่เราดูแลพี่น้องประชาชน ผมคิดว่าคิดผมเนี่ยนะฮะการให้ความรู้ด้านกฎหมายกับพี่น้องประชาชนการช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนั้นถือว่าเป็นกุศลสูงสุดกับผมนะครับก็ฝากนะครับเดี๋ยวส่งเอกสารมาแล้วเดี๋ยวผมไปซื้อของให้ช่างก่อสร้างเสร็จ สักสิบโมงสิบเอ็ดโมงผมดูให้นะแล้วเขียนให้ก็ส่งกลับไป คุณพี่ที่อยู่เมืองพลก็ไปยื่นฟ้องที่ศาลนะฮะได้เลย คือสำคัญในการฟ้องคดีผู้บริโภคเนี่ยนะฮะมันมีปัญหาว่า อ่ามันต้องฟ้องณภูมิลำเนา ของจำเลยนี่ตรงนี้สำคัญ สำคัญตรงนี้ คือมันเลยเป็นปัญหาว่าถ้าเหตุเกิดที่เนี้ยคุณต้องไปฟ้องที่ ภูมิลำเนาของ ผู้ให้บริการคือจำเลยไง นะครับ คดีมันเลยเป็นปัญหาแต่ว่าหนึ่ง สำคัญคือต้องไปฟ้อง ถ้าหากว่าเหตุเกิดที่เนี้ยมันใช้กรณีเป็นที่เหตุเกิดไม่ได้ไง กฎหมายบัญญัติว่าอย่างนั้นเราก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เป็นกรณีที่ออกมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเรื่องคดีความเรื่องการขายฝากนะทำนิติกรรมอำพราง ทำสัญญากู้ยืมกันนะแต่ไปทำสัญญาขายฝากเพื่อเป็นหลักประกันเนี่ยมันเป็นถ้อยคำที่หลอกลวงเลยแหละฮะนะครับครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะนักกฎหมายทนายความและในฐานะผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองออกมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในประเด็นกรณีทำนิติกรรมอำพรางในกรณีมีคดีความทำอย่างไรที่จะไม่ต้องเสียเงินเสียทองมากอันไหนที่ช่วยเหลือประชาชนได้ก็ช่วยยินดีพี่น้องครับพี่น้องครับคนเราอยู่ในสังคมนั้นต้องมีหลักคิดถ้าให้เราคิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเรามีพื้นฐานของความเป็นคนดีแล้วนะครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่จนผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้ ถ่ายทา หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายทา หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา